สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ถึงวันเล่นอีกแล้วนะครับ ซึ่งบ้านที่เราจะไปเอาวันนี้ก็คือบ้านหลังนี้นะครับก็คือบ้าน แซด สาม บ้านที่ปากดีที่สุดเท่าที่ผมไป raid มาของเซิร์ฟนี้นะก็คือ skill พิมพ์และ skill ปากนี่น่าจะถือว่าใช้ได้เลย ซึ่ง ก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่ผมจะมาบ้านนี้ก็คือบ้านคำแก้วกับบ้าน แซด หนึ่งเนี่ยผมได้ไป raid มาแล้วแหละ แต่ว่าทีเนี้ยคลิปมัน lag lag จนแบบว่า ไม่น่าดูอ่ะผมก็เลยไม่ได้เอามาลงแล้วผมก็ลบทิ้งไปละ ซึ่งสองหลังนี้เราก็ได้ raid ไปแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมา raid บ้านหลังนี้ซึ่งเขาปากดียังไงเดี๋ยวผมจะเอา คลิปเอาอะไรให้ดูนะครับ แล้วผมจะขึ้นให้ดูแล้วก็เอาคลิปที่เขาปากดีใส่ผมให้ดูนะครับ ซึ่งเขาปากดีใส่ผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะไม่ปากดีใส่เขานะผมก็ปากดีกลับได้เลยอ่ะ เพราะว่า ผมคิดว่ามันก็ไม่ถูกที่เขามาทำแบบนี้กับผมผมก็เลยทำกลับบ้าง จะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแชทที่พวกเขาพิมพ์แซะพวกผมมานะครับว่าเมื่อวานผมไป raid บ้านเขาไม่แตก เลยเอา ซี โฟร์ ออกจากบ้านเขาไม่ได้บวกกับวันที่เขาพิมพ์เนี่ยบ้านผมคนไม่ว่างผมก็เลยพาคนที่อยู่อ่ะไปยิงบ้านเขาเล่นๆสัก สามสี่ คนแล้วผมก็โดนเปิดไมค์ใส่ตามคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้ดู ผมไม่คิดว่าอยู่ในพุ่มนี้
แต่มึงรอดมาหากูดิ
มีอะไรพูดเหี้ยไปอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันวิ่งไล่ผมอยู่ มันก็มาดิสัตว์ เจ็บ
เฮ้ยมันมันเอื้ออะไร ไอ้แจ้มีตัววิ่งไปนะ สองสามตัวได้ยิน
เหี้ยโดนฟันโอ้โหมาเต็มเลย
โทษทีโทษทีน้องจะมาดวลมีดกับพี่
โทษทีน้องจะมาดวลกับพี่อะไรของ
เดินสายเทามาก่อนน้อง
คน
โทษทีน้องเนี่ยมัน
โดนล้อแน่โดนล้อแน่
เปิดไม้แน่
แค่นี้ มันบอกได้แค่นี้เหรอวะ
มันได้แค่นี้เหรอวะ
มันบอกหยุดได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ย
ก็ตามคลิปเลยนะครับแล้วหลังจากวันนั้นผมก็ได้ตามพวกมาและทีนี้ก็เลยมา raid บ้านเขาในวันนี้เลยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าด่ากันเดือดมากเพราะว่า ผมก็ได้บอกคนในทีมว่า toxic ได้เต็มที่เลยเพราะว่าเขาทำมาก่อนเนาะเราก็เลยแบบว่าอยากให้เขารู้ว่าการที่เขา toxic เนี่ย มันไม่ได้ส่งผลดีหรอกแล้วถ้าเขาโดนมั่งมันจะเป็นยังไง ก็ไปตามคลิปเลยนะครับ ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ
เราไม่ต้องการของแล้ว
ใช่โอเคโฟกัส
ว่าบ้านมันต้องเอาเอาธงวางไว้บนฟาวแน่ๆเลย
วางไว้วางไว้เพราะว่าไอ้บ้านที่เราไปนอนหมอบอ่ะพี่พลอย
เออ
แล้วก็ระเบิดฟาวได้ปะ
ที่เราไปนอนหมอบอยู่เนี่ยธงมันอยู่บ้านนั้น
เลยบอกไม่รู้
อะไรนะอะไรหรอก
มันปรับตู้นะเห็นปะ
มันเดินแล้วนะบนบ้าน
ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้
ตู้
เล่นชิดบ้านฝั่งขวาให้หน่อยฝั่งขวากับฝั่งซ้ายชิดให้หน่อยระหว่างบนปล่อง
แต่อย่าลืมเปิดไมค์นะ
หมดแล้วสองล็อก
สวยพี่ สวยสองตาย
มันเป็นล็อกไอ้นี่ว่ะ
สวย
ไม่เก็บสองตัวแล้วเหรอ
ป้องซ้ายขึ้นป้องซ้ายขึ้นไม่ได้คืออะไร
มันเป็นล็อกเหมือนที่เหมือนพี่เนี่ย
มันเป็นล็อกใส่รหัส
ล็อกรหัสเหรอ
เฮ้ยแต่มันใส่ได้ใส่ได้
ใส่ได้เรื่อยๆมันไม่ไม่จำกัดแต่ว่ามันจะช็อตเหมือนกัน
ไม่ช็อต
เอาเหรอ
ใส่เลยงั้นใส่เลยหนึ่งสองสี่ห้าหกเก้าเลยแต่มันไอ้นี่ว่ะ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เก้าร้อย
ไม่ช็อตไม่ช็อตโอ้โหเหี้ย
ซีโฟบอมเข้าไปเลยไหม
เอ
บอมประตูไปเลย
ซีโฟเลยเอองานด่วน
ซีโฟพังไปเลยไป
ตอนนี้พวกมันยังไม่พร้อมนะมีตัววิ่งนอกบ้านอีกเยอะที่ยังเข้าบ้านไม่ได้
ผมกลับไปเอาซีโฟให้ผมกลับไปเอาซีโฟกลับมาดูนี่ผมจะเอาซีโฟบาเลต
เออให้พี่เอา
ดูดีๆนะซีโฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตาย
อ๋อพี่เฝ้าซีโฟใช่ปะ
อ้าวเดี๋ยวผมจะเอา
ไอ้หยิบปืน
ไอ้คือทีทีวะเนี่ยทีทีหนึ่งสี่สี่สามเจ็ดเนี่ย
พี่เอ
พี่เออ๋อพี่เอเหรอ
เอาเข้าไปในภูมิอีกหน่อยนึง
วิ่งตรงไปน้องตามได้เลย
เดี๋ยวพี่เลี้ยงให้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมีใครถือบุ่งปะ
เห็นไหมปะไอ้กระหันลงมาที่สองหน้าพี่อ่ะนั่นแหละบ้านอยู่นั่นเลย
โอเคพี่
นะผมชิดนะล็อกให้หน่อย
วิ่งมาดักตัวสไนด์ได้มาสองตัวละ
ใช่พี่นอนข้างมีโปรดีกว่า
ตรงถนนมีปืนนะมีปืนว่าเราอ่ะ
ผมนอน
ผมมีอยู่ครับพี่
โปรทิ้งไว้เดี๋ยวโดนบุ๋ง
เดินไปข้างหน้าจะมีศพตรงถนนเลย
ปองซ้ายมีคนเอ้ยปองขวาปองขวาปองขวา
ผมทำเตียงแถวนี้ดีไหม
ลบนะลบนะใครอยู่แถวนี้ลบนะ
ก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากข้างหน้าก็
เสียงเสียงสไนจากกลางหันพวกเราใช่ไหม
บิวเสียงบิวเสียงบิว
เขาเที่ยวสองกันนะ
อืมสวยแตกไหม
แตกปะ
ไม่แตกไอ้เหี้ย
กี่ลูกอ่ะทำไมไม่แตกอ่ะ
สามลูกไม่แตก
ซีโฟต้องวางเทลูกวางพร้อมกันได้เรามีสายยัง
ไอตัวไอตัวบุ๋งตาย
สวย
มันซ่อมบ้าน
มันซ่อม
ซ่อนธง
มันซ่อม
ไม้มันตัดไม้
มันตัดไม้อยู่
ก็ซีโฟวางไว้สิแล้วก็ยิงบุ๋งใส่
ทำไมไม่แตกวะลองวางอีกลูกนึงหรือว่าไง
เอาระเบิดมาเอาระเบิดมาแปะ
เอาไอ้ ที เอ็น ที นั่นล่ะ
เอา ที เอ็น ที ไปแปะ
วางวางแล้วปาระเบิดใส่ไหม
พี่พี่มีเนตได้สองลูกไปพี่ไปให้
ล็อกรหัส
แปะ
มันออกมา
แปะประตูใหม่อีกสามลูกตาย
ไม่เห็นนะตัวนี้ไม่เห็น
เอาลองเอาระเบิดอะไร
พี่ว่าเปลี่ยนดีกว่าแก้ไปแปะประตูเลยแปะกำแพงนั่นแหละ
แปะกำแพงแต่เรา
ถ้าแปะกำแพงก็ต้อง
ต้องรถหนาม
แต่ก็ได้ความชัวร์อยู่นะ
เออ
อ่ะโอเคงั้นแปะกำแพงนะแปะกำแพงกำแพงฝั่งเดิมใช่ไหม
ถ้ากำแพงไม่แตกก็ต้องไปอ่านแล้วแหละไอ้เหี้ย
ผมช้
มันทำอะไร
ปืนปืนำปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่
ใหม่เปล่า
งั้นผมแปะแปะกำแพงนี้นะ
เออเอาเลย
เข้าไปข้างในว่าเต้ยเปิดประตูข้างในไปแล้วนะ
เอองั้นไปไปกำแพงนั้นก็ได้
เต้ยระวัง
มียิงกู
ไอ้เต้ยกูไปกำแพงข้ามมึงได้นี่เริ่มดิ
ใช่ใช่ใช่เต้ยถอยออกเออใช่สวย
เนตโยนบุ๋งยิง
ไอ้มองบนหน่อยเดี๋ยวมันยิงจากข้างบน
มองอยู่มองอยู่มองอยู่
เนตโยนไม่มีมีเนตนะ
ไม่ไม่ไม่ผมมาบุ่งยิงหลบมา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 
ยิงเลยไม่โดน
สัตว์กูตายเหี้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาได้แล้ว
โดนโดนตัวเอง
เข้าได้
ไม่แตกไม่แตก
แตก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 เข้าได้
แตก
เอาบอลตายแล้วก็ตุย
ทางนี้
สวยสวยเข้าเข้า
ได้ได้ผมขึ้นชั้นบน
พี่คุมหอให้อยู่
ผมอยู่ข้างบนผมอยู่ข้างบน
เฮ้ยเจอเตียงผมทุบเตียงก่อน
ทุบเลยทุบเลยตัดเทียเข้าไปตัดพุ่มได้ตัดเลยเข้าไปตัดพุ่มให้เพื่อนได้ตัดเลยนะพุ่มบ้านมันอะ
ตาไม่ดีเท่าเอง
เราของไข่มาเพิ่มมีของไข่อีกปะ
มีมีมีอยู่ในกล่อง
มีมีในกล่องพี่พลอย
เดี๋ยวกูตัดพุ่มให้กูตัดพุ่มให้
อยู่ในกล่องซีโฟใช่ไหมพี่เห็นกล่องซีโฟอย่างเดียว
กล่องมันเขียนว่าของไข่อ่ะ
อ๋อ
นอกนอกนอกยิงมาป่ะ
ยิงเสียงนอก
ข้างนอกมีตัววิ่งที่ยิงตาย
สวย
ไปเดลิเวอร์เดอะไวเปอร์
ตัดพุ่มให้กูตัดพุ่มให้ไอ้นี่ให้กูหน่อย
สวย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 
เนี่ยประจำประจำชื่อร้านเหล้าจริง
ใครตุ่นเอาพี่กระโดดไปปล่องใหญ่ไอ้เหี้ยปล่องใหญ่ได้คือจบแล้วเนี่ย
โดนไม่ได้โดนไม่ได้
แม่งไปไม่
โอ้โหไอ้เหี้ยเจอล็อกตีนมาไอ้สัตว์ถ่ายไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยใครไม่ใช่ผมวะเดี๋ยวผมเอาปืนไปทิ้งข้างนอกก่อนมีกระบอก
ที เอ็น ที แล้ว ที เอ็น ที ระเบิดประตูไปเลย
เออ ที เอ็น ที ระเบิดประตูได้อยู่มั้ง
มีทั้งเจ็ดลูกนี่
อืมอืม
มันมีแค่กล่องเลย
พี่พลอยฝาก ที เอ็น ที มาเลยก็ได้ค่ะ
มึงก็ง่ายเกิน
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เร็ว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 
ถ้าเกิดใครมีมีดช่วยผมตัดพุ่มได้นะใครใครมีมีดช่วยผมตัดพุ่มได้
เดี๋ยวหนูไปช่วยตัดพุ่ม
โอ้ไปหน่อยให้ไอไอไวเปอร์จะออกแล้วนะโอ้
ซีโฟอ่ะซีโฟใส่เลย
พี่พี่ผมพร้อมให้อยู่ใครเลยใครเลยใครเลย
เอออยากซีโฟห้องผมมันนะ
ใหญ่มันเต็มเลยนะ
มันพูดอะไรวะ
โอ้โหเหี้ยเจอล็อกเหี้ยนี่ไอ้สัตว์มันเหลือล็อกมันเหลือล็อกเดียวอ่ะ
ไอ้มันก็
ไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
เฮ้ยเปียว
มีกระเป๋าดิ
ตาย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 
สวยสวยสวย
กูชุบพี่นุ่นได้เอ้ยมีเข็มป่ะใครมีเข็มมาชุบดิ
มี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 
เข็ม
ของขึ้นของขึ้นของขึ้น
ตัวยังไม่ตาย
โอเคฟังเพื่อนด้วยโฟกัสเพื่อนด้วย
ไอ้กล่องขึ้นไปอีเฟ่เอาหน่อยเอาหน่อย
เดี๋ยวพี่เกิด
ป้องไหนวะป้องป้องกลางหรือป้องไหน
ไอ้เหี้ย
มันตายน่ะมันตายน่ะ
ตกละ
ดิชาตายดิชาตาย
พี่พี่โอพี่โอปืนมาใหม่เลยพี่กระสุนมันจะหมดพอเยอะ
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยมันแฟดเหรอ
พี่หมอยืมเข็มพี่ดิ
ไม่มีผมไม่มีเข็ม
ไอ้บิวมีป่ะ
มามาพี่มาเดี๋ยวผมไป
ไอ้ป่องนี้ยิงไอ้ป่องนี้ไขไม่ได้
เหี้ยกูใส่กระสุนอยู่ไอ้สัตว์
ไม่มีหน้าต่างไอ้สัตว์
จิ้มทีนึงจิ้มทีนึง
โทษโทษที่ไว้
อะไรพี่ไม่เป็นไรผมก็ลืมเหมือนกัน
อยู่ที่กล่อง
พี่อยู่ไหนอะผมมีผมมี
พี่เอได้อะไรพี่ได้
ได้ได้ได้แล้วได้แล้วเล่นเลยครับเล่นเลยข้างใน ใครหั่นอะไรไม่รู้อะ
ไอ้ไอ้
หนูหนูตัดไม้
ชื่อกูลงชื่อกูป่องป่องป่องชื่อกูมีตัวหนึ่งมันกำลังจะขึ้น หรือไม่ก็ลงเนี่ยแหละ
เออ
ตัวนอกเหมือนตัวนอกเริ่มวิ่งมาเรื่อย
เอฟปืน
ตายตายตายผมชูพี่โก้ได้พี่โก้ได้
ตายได้ประตูได้ประตู
สวยสวยสวยเพื่อนได้ทุกประตูได้ทุกประตูกูถอดล็อกกูถอดเอ้ยกูปิดไอ้เหี้ยขอโทษ
ๆเว้ยอีกสองรอบแล้วมึงไงแจ้
กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว
ถ้าอยู่ข้างใน
ตายสองตายสองตายสองป่องใหญ่ป่องกลางป่องกลาง
ตัวส้มป่ะตัวส้มป่ะพี่
พี่ไม่เข้า
ส้มตายสองป่องกลาง
ตัวนอก
เฮ้ย
สวยสวย
กูล็อกกล่องนี้นะ
ไอ้ไอ้บนบ้านนี้เล่นไม่ได้ละไอ้มันเล่นได้อยู่เตียงมันอยู่ชั้นบนสุด
พี่พี่พี่โก้เล่นคนเดียวไปดีกว่าผมเดี๋ยวมันบุกมาว่ะเดี๋ยวผมรอชุบ
พี่ขอลองดิ
แต่แต่ต้องไข่ไข่อันนี้ให้กู
ประตูอะไรประตูห้าเหรอประตูสี่เหรอ
ประตูประตูประตูอะไรวะประตู
กูล็อกตู้มันอยู่ไอ้กูล็อกล็อกเตียงมันได้แล้ว
เอาเอาเอาไปเลยเราเบิดไปเลย เดี๋ยว
พี่พลอยไขบ้านกลางเลย
ไม่ของไข่พี่ไม่เจอ
มันต้องขายบ้านกลางอ่ะใช่ถ้าขึ้นบ้านกลางได้จบเลยนะเราชนะเลยขึ้นบ้านกลางได้
ไม่ไม่ตอนนี้ตอนนี้เราล็อกให้เพื่อน
เป็นดิจิตอลล็อก
โอ้ตาย
บ้านสีแหบ
มันตาย
ทุบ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 
ตายตายตายผมก็ตายแลกกัน
เข็มอยู่ไหนพี่เอาเข็มไปเพิ่มให้เข็มอยู่ไหน
ป่องกลางจะขึ้นป่องกลางจะขึ้น
เลดี้พี่เอ้ยเอฟมาแล้วตรงนั้น
มึงล็อกไว้ก่อนมึงล็อกก่อนล็อกไว้ก่อนมึงล็อกไว้ก่อน
ตัวนึงมีตัวนึง
ไม่ไม่ไม่
เห็นแล้วเห็นแล้วหาอยู่
ตู้ล็อกก่อน
ไอหัวฟูอ่ะอีกตัวนึง
โดรี่มันเล่นกับพี่ตรงไหนอ่ะ
บาเลตกูหาย
ตรงซ้าย
ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งโคไว้แจ้งแจ้งโคไว้แจ้งโคไว้
ตายพี่ยิงตายแล้ว
หน้าพี่
ตายแล้วตายแล้วพี่ยิงตายแล้ว
มันจะเกิดตรงกลางมันเข้ามาข้างในมันจะเกิดตรงกลาง
ตาย
ใจเย็นๆทีละคน
ตายตายตายเหี้ย ซี เอส เอ็ม
โอ้ยเกิดช้าจัด
ไอ้สัตว์ผู้หญิงคนนี้ปากดีเล่นแม่งเลยอันนุ่น
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันไม่ใช่ผู้หญิงมันพิมพ์ค้าค่ายังไม่ได้เลย
ยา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 น้องมาละยายา
ไม่เกิดแล้วเกิดแล้ว
ตบปากมัน
เออ
ตบปากมัน
เห็นวะ
สายพังแล้ว
เกิดข้างนอกมั้งเต้
เออหน้า
เอฟขึ้นไปข้างบนอย่าอย่ายืนแบบแบบนี้
ข้างบนข้างบนไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เออรอไอ้เต้มันขึ้นไปไข่ให้
เปิดไม่ได้
เอฟมึงมีบาเลตใช่ปะยิงเตียงมันดิ
ออกแล้ว
ใช่ใช่
มายิงเตียงมายิงเตียงมันเตียงมันอยู่นี่
ได้ไหมพี่พลอย
ไอ้แจ้มันมีที่อะไรกระเป๋าอะไรวะเนี่ย
เออมันทะลุมามันทะลุมามันอยู่ข้างใน
ผมผมเห็นตัวทะลุมาผมเห็นตัวทะลุ
อะไรแตกวะ
ลบลบลบ
โอ้ยตาย
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วมาเลย
ลงบ้านลงบ้าน
ระเบิด
เจอตายอ่ะฟูขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
กดไม้กดไม้กดไม้
ตายแล้วท่าทุย
สวย
กดไม้กดไม้
มีเยอะกว่านี้เปล่าเอาไปเยอะเอาไปเยอะ
กระจอกกระจอกกระจอก
ทุบเตียงทุบเตียงโอ้ยพี่พลอยแม่งระเบิดถูกจุดพอดีเลย
เล่นให้เก่งเหมือนปากเลยครับเล่นให้เก่งเหมือนปากนะครับ
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ย
มีมีแต่ปากไม่เอาครับไม่ชอบครับ ไม่มันเลยอ่ะ
เยี่ยมสุดยอดเยี่ยม
ไวจังวะ
ได้ใจได้ใจ
เฮ้ยหนักหนักหน่อยหนักหนักหน่อยถือปืนไวๆหน่อยนี่เฟกวัยรุ่นมีเปล่า
เฮ้ยเออสุดยอดเยี่ยมโอ้
เกิดไวๆเกิดไวๆเดี๋ยวได้ยินเสียงกู
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบพี่นี่
เอาจริงเหรอเนี่ย
ได้ว่ะไอ้เหี้ย
เพราะว่ามันโดนเยอะเพราะว่ามันโดนเยอะ
เต้ยอยู่ไหน
เฮ้ยบ้านอื่นเคลียร์หมดแล้วใช่ไหมเตียง
แล้วอดี
กำลังเคลียร์อยู่บ้านหลักเคลียร์อยู่บ้านอื่นเคลียร์แล้ว
ชุบไม่ได้เลยอ่ะ
ชั้นสองตรงผมเหลือเตียงนึงบ้านชั้นสองเหลือเตียงนึง
เออโอเค
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูเวลาเลยยี่สิบนาที
พี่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 
ขวามือพี่นุ่นน่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยมันเป็นล็อกไอ้นี่หมดเลยว่ะล็อกใหม่ไอ้เหี้ยตู้มันน่ะ โอ้โหบาเลตเท่มีถุงระเบิดด้วยใครชอบเล่นเอาเอาเลย
เอาไปยิงตู้ไอ้เตียงไอ้บอส
เหี้ยแม่งกูระเบิดถูกจุดมาเข้าได้ทั้งบ้านเลยนะ
ว่าไง
เฮ้ยพี่พลอย เอ็ม วี พี ว่ะ
เฟี้ยวเข้าได้ทั้งบ้านเลย ไม่ต้องไขเลย
ไม่ชอบหลุนบุ๋งได้เดี๋ยวเอาไปเล่นเอาไว้เอาไปให้เราเล่นไอ้เหี้ย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
พลังของ ที เอ็น ที
ทำไม
พลังแห่ง ที เอ็น ที
เจ็ดลูกหรอลูกสี่ลูกแรกวางพร้อมกันแล้วลูกที่สามสี่ห้าหกเจ็ดนี่วางเทียลูก กำแพง
ใครเจอล็อกใครใครได้ล็อกมาใส่ล็อก
ไกลยิงไอ้เจ้ตายได้ยิงใครตายเพื่อนเราตาย
แปริสตาย
ไอ้ไอ้ป้องนี้ขึ้นยังไงวะอ้าวเชียขากูหักแล้วมั้ง
กระโดดขึ้นตู้ก่อนแย่
อ่อนเกินว่ะ
ไม่ระวังใคร
อุ้ยไอ้เหี้ยผมโดนว่ะ
ตรงไหนวะ
ฮะ
ป่องนั่นแหละ
บนปล่องบนปล่องไม่มีหลังคาแหละ
ป่องไม่มีหลังคานั่นแหละ
จะหามุมยิงก่อน
ขึ้นไปได้
แก้ตรงตรงที่พี่เล่นตอนแรก
ตรงตรงกังหันกังหัน
เราติด grenade มาบ้างไหมเราติด grenade มาบ้างไหม
สวยโอ้ย
แม่โอ้ยแม่เอ้ยไม่ตายว่ะ
เราติด grenade มาไหม
ออกมาเล่นข้างนอกบ้างนะออกมาเล่นข้างนอกบ้าง
ไอ้ประตูนี่เรายังไม่ล็อกเลยเนี่ย
อ้าวไอ้เฮียลืมใส่ลูกแบบนึงแบบนึง
ไม่มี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 
ไม่มี
จะบุ๋งไม่พลอย
ผมติดแค่สองลูกอะของผมเอง
ใช่ไปยัง
ไอ้กูยิงพลาด
ตายไปแล้ว
ระเบิดปลาเหรอ
เลยอ่ะมันยิงบังเกอร์เหรอวะ
ตายตายตายไวเปอร์ตายไวเปอร์ตายไวเปอร์ตาย
สวยสวย
ถ้าขึ้นปล่องสูงได้อะไอ้ปล่องนั้นมันฟรีเว้ยแจ้แต่มันกระโดด
นั่นไงพี่โก้ก็ขึ้นเข้าไปแล้วนั่นไงก็เล่นไปดิ มีบาเลต
เฮ้ยมีไอ้บาเลตอะบาเลตอยู่ข้างหลัง
บาเลตอยู่แถวข้างหลัง
กังหัน
ตัวบาเลต
หน้าพี่
กังหันยิง
หน้าพี่เอเลย
เป็นชุดพรางน้ำตาล
แถวพี่หัน
ตัดได้เลยตัดได้เลยตัดได้เลย
เอาดิพี่เอาดิเอาดิผมรอให้อยู่
ตัวเดียวตัวเดียว
เอ้ยมันจะมีในบ้านอีกนะ
บ้านหลังไหน
เอ้ยตอนตอนแรกเห็นมันว้าบอกมา
อะไร เนี่ยน่ะ
เกี่ยวกับจัด
ตัวผมอยู่ไหน
ตอนนี้เราต้องการใช้อะไรใครวิ่งซีโฟได้ไปวิ่งมาไปวิ่งมา
พี่หมอพี่หมอ
ไม่ใช่ไอ้โสดเปียวโสดเปียวชุดหมอยอ่ะ
อ๋อ
เอ้ยแจ้แจ้บ้านพี่ไม่ต้องบ้านพี่
ชุดหมอยเกี่ยวผมนะชุดหมอย
นี่นี่นี่ผมนี่นี่
ปืนใหม่ชุดใหม่ปืนใหม่
ใช่ใช่ปืนใหม่
เอาพี่ใครถอดแม็กเอเคออกไปวะ
ไอ้เปียว
อ้าวแจ้ปืนไปไหนวะ
อ๋อนี่ปืนพี่เหรอ
โอเคเอาไปใช้มีอีกบอกอยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวผม
เออเอาไปใช้
ห้ามห้ามด่าหยาบนะห้ามด่าหยาบนะเพราะยังมีกฎ toxic อยู่นะ
ศพอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเอเคว่าง
เราจะโดนลงไอ้นี่เปล่าวะลงกระถิ่นเปล่าวะเราอ่ะ
โดนแล้ว
ไม่โดน
เที่ยงคืนอ่ะ
ตะโก้เข้าได้แล้วเหรอบ้านเนี้ย
ก็มัน
ได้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 แล้ว
ไม่ได้มันไส้เราไอ้เหี้ย
ผมจะเตียงนึงผมจะยิงกันอยู่
เอเคหนึ่งกระบอกว่างไม่เอาวะกระสุนกระสุนเนี่ย
พี่โก้เข้าไปได้ไงอ่ะ
ขึ้นปล่องแผ่บ้านหลักมันอ่ะ
แล้วพี่ขึ้นปล่องแผ่บ้านหลักมันได้ยังไง
ก็ถอดเกาะดิถอดเกาะมันโดดสูงนะ
อ๋อเฮียผมก็ขาเจ็บไก่เปียวไว้ตั้งนาน
ได้ได้
แค่
เออตอนนี้บอกบอกกูดีว่าต้องการอะไร แล้วจะเอาอะไร
มันมันบ้านครบหมดแล้วนี่ทุกหลังแล้วเนี่ย
เราจะคือต้องขึ้นทางไหน
กูจะเอาปืนไปต่อยอด
ไอ้บ้านเนี้ยเหมือนเห็นคนอยู่เลยเนี่ยไอ้ป้องเนี่ย
อ๋อไอ้เฮียกูขึ้นมาแล้วแล้วกูก็ตก
มันไข่
ภาพมันขึ้นเว้ย
ล็อกไอ้นี่เหรอ
ขึ้นมาไกลด้วยนะ
โอ้เปียวเอ้ยกูตกว่ะท้อแล้วเปียว
โก้มันเข้าไปแล้วนี่โก้มีอะไรบ้างหลังข้างใน
บอกว่าคนอยู่เยอะๆ
เดียวพี่
แบบนี้เลยดิ
ไม่ต้องหรอก
อะไรวะเนี่ย
มันเป็นตู้ที่ว่าให้ใส่สามรหัสอะ
อ๋อ
เดายาก
มันล็อกได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไหนวะ
ผมลองนอนนอนไล่ไขรหัสนี้อ่ะพี่พลอยแป๊บนึง
ใครช็อตวะเออ
ไอ้ตั้งมันตั้งรหัสเหมือนพี่หมอเปล่าวะอ๋อกด spacebar spacebar คือใส่คือตกลงกับรหัส
หมุนหมุนให้เสร็จแล้วก็กด spacebar ครับ
อ่าจะใส่เหมือนพี่หมอเก้าเก้าหกเก้า
ศูนย์หกเก้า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 เจ็ด
เหี้ยเจอล็อกต้นตีนี่อีกแล้วไอ้สัตว์
ทำไมนะพี่หมอ
เก้าเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะไรก็ว่าใส่ไปเรื่อยๆอ่ะใส่ได้เรื่อย
ห้องอะไรวะ
แปดแปดแปดด้วยแค่เป็นคนจีน
มาเก่า
เก้าแปดแปดแปดวะ
เจ็ดศูนย์สี่
ใบหวยมาไว้ตัดมา
ใครมีได้เด็ดบอกเลยนี่สามตัวเร็วๆอะไรนะ
เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สี่
อ่าไล่ไข่ไอ้ไอ้ตู้ไหนที่ว่าไม่ใช่ล็อกไอ้เหี้ยเนี่ยไล่ไข่หมดแล้วทุบบ้านมาให้หมดเลยใครว่างแล้วทุบเลย
เต้ยมีไข่คงเยอะวะกูไปเจอแต่แต่นี่มา
สอง
โอเค
ขายได้ด้วยนะพี่โก้
เฮียกูโดนเหลืองไหมเนี่ย
อะไร
ทำไม
ไม่ว่ามันอ่อน
ไม่หรอก
โดน
แม่งโดน
โดนโดนโดนวิบแล้ว
มันก็ว่าเราอ่อน
อ่อนอีกทีเดียวเอ้ยกูโดนแดงทีเดียวก็คือเอ้ยกูแดงกันนะเหลืออีกทีเดียว
ก็เดี๋ยวก็เซิร์ฟรีแล้วก็รีหมดทุกอย่างกลัวอะไร
พอแล้ว
เออพี่แค่ไม่เล่นพรุ่งนี้เอง
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้เหรอตัวเด็กแล้วก็มี
ระวังหน้าบ้านนะ
หน้าหนาพอครับ
ของเราอ่ะไปเอารถมาเก็บไหม
อ่า
ของที่วางอยู่รอบๆอ่ะ
ไอ้ที่นี่เตียงใครเนี่ย
ผมวิ่งดูอยู่
ไปห้องธงนี่หว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นระเบิดธง
บอกหยุดครับ
ตั้งธงใหม่
ถ้าระเบิดฟาวยึดธงใหม่แม่งเลย
เออถ้าระเบิดฟาวยึดธงใหม่ก็ก็เป็นของเรา
มันไม่ให้สองธง
ไอ้ว่าอาผู้
ไม้ก็
ได้ขอ
ฟาวก็เป็นล้มก็หลุดหมดแล้วทั้งบ้าน
ผมเหลือแต่สีชมพู
ไม่ต้องไขด้วย
โอ้ได้เข็มเฮียบาเลตพร้อมยิง
มีบัตรทอง
อันนี้ของเยอะว่ะ
ตัง
ผลใส่กล่องไว้แล้วทำกัน
พี่โก้เดี๋ยวผมผมขอเข็มหน่อยผมก็เพกว่ะเดี๋ยวผมขึ้น
อยู่ข้างบนอ่ะเอฟพี่โดดลงมาไม่ได้
นี่นี่
เอาเฮียนี่อะไรเนี่ย
เออล็อกกับสีแหบ
นี่เข็ม
พี่โก้ขึ้นไปทางไหนวะ
หนีข้างๆนะ
สีแหบมึงเห็นไหมเนี่ยข้างมึงอะ
เจอกันวิบหน้าถวยควายขยะ
หน้ากูรู้ถ้ากูเล่นกูจะกดแม่งไม่สร้างบ้านเลยสัตว์
กูจะเอาบ้านแรก
ใจเย็นเปียว
มึงเจอกูแน่บ้านแรกไอ้สัตว์กูจะหามึงเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
พอมึงจะย้ายกูก็จะไปหามึงต่อ กูหันเข้าบ้านไม่ได้เลยคือแบบชื่อเพื่อนบังทุกอย่างเลยมันน่าจะทำเหมือนเกมนั้นเนาะเวลาอยู่ใกล้เพื่อนตัวหนังสือก็ใหญ่พอเขาออกไกลๆตัวหนังสือเพื่อนก็เล็กไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้โหเฮียทูบอกทั้งนั้นไอ้สัตว์ไอ้หลังเฮียเนี่ยคีย์การ์ดด้วยมีใครจะไปลงคีย์การ์ดเปล่า ถ้ามีบาเลตอะยิงหน่อย
แล้วหาว่าเราเล่นสามวันติดไอ้เหี้ยวันเมื่อวานเราแม่งแบบมาสี่คนปืนกลัวมาสามกระบอกกว่ากันยิงพวกเราหมดกูยืนยันเที่ยงคืน
บอกไปเมื่อวานผมมาแค่ถามที่บอกก็บอกไปเมื่อวานผมมาแค่สี่คน
เออสี่คนแล้วปืนปืนสามกระบอกกูถือถือมีถืออะไรกัน
บอกว่าผมมาสี่คนคุณเป็นสิบเละเป็นขี้พิมพ์ไหม
เออแต่หยุดหยุดพิมพ์แล้วเดี๋ยวจะพิมพ์เหี้ยต่อร้อนไม่ไหวแล้วหวานดาบลิ้นแข็งอยู่เลยเหี้ยบูลลี่กูเหี้ย
ต้องโดน
ทีอย่างงี้แม่งทำแบบทำไมนิ้วแข็งวะพิมพ์กันไม่ไหวแล้วหรอไอ้เหี้ยพอแพ้แล้วเนี่ย
โอ้ยเฮียเจอล็อกสตีกแล้วใครก็ได้มาสุ่มเล่นหน่อยดิแม่ง
ไอ้ล็อกโซ่ตีนนั้นเราเอาระเบิดระเบิดแม่งเลยได้ป่าวะตู้ทิ้งอ่ะบุ๋งยิงยัดแม่ง
ชูการ์ชูการ์ลูน
เออระเบิดยิงทะลุไปเลยเนี่ยทำลาย
ต้องตีนี่นะชูการ์ชูการ์ลูนเนี่ยจริงๆชูการ์ชูการ์ลูนเนี่ยกูเห็นใน TikTok ชูการ์ชูการ์ลูน
ชูการ์ชูการ์ลูน
แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่า
เออเมื่อกี้ตอนที่มันบอกว่าไว้หน้าเจอกันถามแม่งเลยไหมว่าสร้างตรงไหนจะไปสร้างตรงข้าม
อืม
หัวไถไปเจอไหม
เดี๋ยว
ไม่เห็นพี่
ไปจัดให้ไปจัดให้แบบไอ้บ้านนั้นอ่ะแม่งอยู่ไม่ได้
โคตรอาฆาต
ไอสัตว์กวนส้นตีนนะ
เอากระเป๋าออก
ปากดี
ผมว่าผมต้องข้ามเลขอะไรมาแน่เลยไว้เฮียมันเก้าสี่
เออข้ามแน่เลย
พอแล้ว
มันเก้าสรุปมันเว้ยมันเก้าเก้า
แจ้ได้ไหมแจ้
แจ้มันล้อแล้ว
สรุปมันอยู่ที่เก้าเก้า
แปดเก้านี่แจ้ร้องกรีด
ไม่ใช่มันเก้าเก้าแปดไงเข้าใจเปล่านุ่น
เฮ้ยได้แล้วเก้าห้าสิบหกโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เปียวช่วยแจ้แต่แรกก็ไป
ห่วยแล้วกล่องเฮียแล้วกล่องแก๊ปโอ้โหสปอนเซอร์มึงปะเนี่ยไอ้เฮียไม่มีเฮียเลย
ไอ้แจ้มันไอ้แจ้มันไปนั่งสูตรตั้งแต่ระเบิดที่พี่พลอยระเบิดตั้งแต่แรกแล้วอ่ะเคลียร์เตียง
ดูกล่องฝังแล้วนะผมมันฝังกล่องนะ
ได้บาเลตตั้งกระบอกหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้ก็โอ้เฮียล็อกรหัสนี่หว่านี้แต่ว่ามีของกันแน่ในนี้
มียาอย่าไปเชื่อพี่หมอ
ดูแจ้เป็นตัวอย่าง
อันนี้ไม่น่ามีอะไรมั้งเอฟอันนี้น่าเป็นทางออกมั้ง
ทุบทิ้งให้หมดเลย
พี่เราออกออกทางเข้าทางบนเรา
ขวานขวาน
บ้านหวยว่องหมดเลย
เอามอไซค์กลับมามอไซค์ห้ามซ่อม
เปียวทำไร
กำลังไล่อยู่พี่
จะไล่ทำไมข้างล่างมันขึ้นได้
โอ้ย
ไม่ดูเลยเฮีย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมาถึงห้าร้อยเหงา
นู่นไป
ตกเบอร์
ไขนู่นประตูข้างหน้านู่นจะได้เอารถออกนั่งสุ่มหน้าประตูแรกนึงอ่ะ
ใช่ใช่มันต้องสูมหน้าประตูประตูใหญ่อ่ะ
แป๊บนึงขอพักก่อนขอพักก่อนแป๊บนึง
ขอไอ้เฮียขอพักก่อน
แต่ล็อกเฮียนี่มาคนขายกูท้อเลย
ใครก็ขายได้แต่กูเขียนสุ่ม
แจ้
ได้นะแบบ
แจ้กูเลิกไข่แล้วยังไม่ถูกแล้ว
เวลาต้องเหลือ
ร้อยอ่ะ
เวลาต้องเหลือ
ใครไปโยนของว่ากล่องว่างอยู่